หากคุณเลือกผู้หญิงที่มีหน้าตาสวย คุณก็ต้องยอมรับเรื่องค่าใช้จ่ายของเธอ หากคุณเลือกผู้หญิงที่หาเงินเก่ง คุณก็ต้องยอมรับข้อบกพร่องเรื่องความเป็นแม่ศรีเรือนของเธอ หากคุณเลือกผู้หญิงที่เป็นแม่บ้าน คุณก็ต้องยอมรับที่เธอหาเงินไม่เก่งนัก หากคุณเลือกผู้หญิงที่มีหลักการและเหตุผล คุณก็ต้องยอมรับความคิดและความอ่านของเธอ หากคุณเลือกผู้หญิงที่เชื่อฟัง คุณก็ต้องยอมรับการมองตัวเองต่ำต้อยของเธอ หากคุณเลือกผู้หญิงที่มีความกล้าหาญ คุณก็ต้องยอมรับความหัวดื้อของเธอ หากคุณเลือกผู้หญิงที่มีความสามารถ คุณก็ต้องยอมรับความเผด็จการและความไร้เหตุผลของเธอ โลกใบนี้ไม่มีคนสมบูรณ์แบบไร้ที่ติหรอก ผู้หญิงที่เพียบพร้อม มีอยู่เพียงในฝันเท่านั้น